ถ้าเกิดเจอเข้อสอบตรงไหนที่แบบพอจะคุ้นๆที่เราไปสอบมาบอกได้นะจะได้ให้เป่อว่าอานี้เน้่านึ่งจะได้เป็นการช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนด้วยว่าเราเจออันเนี้ยมาแล้วเราคําตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันตอวที่ถูกต้องจอะไรอันแรกก่อนเลยก็คงต้องพูดถึงเรื่องของจัญญาบันจรญญาบันในข้อสอบให้เราสอบสิบข้อ คือรู้สึกว่าหนที่บอกว่าบางคนบอก20ข้อแต่พี่ไปทํกีิคทั้งกีครับพี่ก็เจอแค่10ข้อเองนะไม่ได้เจอ20ข้อนะก็ต้องผ่าน7ข้อเขาถึงจะตรวจหมดก่อนไปจริงๆก็คือต้องผ่านแหละถ้าเกิดหมดของกฎหมายความรู้ประกันวินศภัยผ่านแต่จะแนาบัใไ้ผ่านต่สมัยแล้วก็บอกเลยว่าช่วยไม่ได้แล้วเลยท้งนี้สมัยก่อนจัญญาบังไผ่านวิชากฎหมายขานข้อสองข้อ,ขอพี่ไปพี่ไปคันข,ข่าวขอได้แต่ตอนนี้มันสอทวิตเตอร์ ขาดังไงก็ไม่ได้เพราะผลมันออกหน้า,นาจอเลยใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ช่วยได้เยอะนะครับที่ขาดข้อสองข้อก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องมาใช้ความสามารถของเราเยอะหน่อยนะครับเรื่องของการสอบมันจะมีสองหัวข้อใหญ่หญเลยก็คือเรื่องของกฎหมายแล้วก็เรื่องของความรู้ทั่วไป่ยกับวินาศาาีสะพยเรื่องของกลุ่มวิชาประกันภยัยตัวที่ที่เชื่อว่าน่าจะได้คะแนนเยอะถ้าติวแล้วเนี่ยตัวนี้น่าจะเยอะกฎหมาย4ี่สิบข้อ เชื่อว่าน่าจะทําถึงสามสิทถ้าสามสิทธไปส่วนนึงแล้วนะไปแล้วครึ่งทางนะแล้วก็ที่เหลือก็เรามาดูว่าพอจะพอจะจับเจอข้อสอบบางหมในแต่ละเรื่องนะครับก็จะเห็นน้ำหนักแล้วในเอกสารก็มีทําไว้ให้เรียบร้อยนะครับมาพูดถึงเรื่องของคอมมิชชั่นบางคนอาจจะมีเขียนไว้ให้แล้วนะครับบางคนอาจจะไม่ได้เขียนหน้าสองเลยครับหน้าสองหรัอมเจอเอกสารบางชุดก็ มันมีไหมตัวเป็นกล่องกล่องนี่ไม่มีเลยใช่ไหมไม่าจะทำไงมาวะที่นี่เขียนเสิร์ฟโอเคโอเคเออบางคนมีบางคนนี้เอาเปลี่ยนชุดที่มีไปดีกว่าเนาะอันนั้นมีไหมครับมีตรงกล่องอย่างนี้มีใช่ไหมโอเคนี่ยเจนแต่เราทำให้ถูกตลอดโอเค ก็จะบอกว่าอย่างนี้ว่าตัวนี้ตัวนี้เนี่ยถามว่าสําคัญไหมสําคัญสําคัญเพราะอะไรมันมีคะแนนถ้าเราเจอถามเรื่องของ p o s i ช i o n ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากแล้วทําไม่ได้ไปละสองคะแนนนะครับคอมมิชชั่นของประกันอัคคีภัยนะครับเวลาพูดถึงประกันอัคคีภัยเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนคือประกันอัคคีภัยมาตรฐานกับประกันอัคคีภัยที่อยู่ในรูปของแพคเกจนะครับ เราต้องแยกก่อนว่าถ้าพูดถึงประการอธิพไหในวินาทิศไทยนะครับมันหมายถึงประการอธิพไหมาตรฐานคุ้มครองไฟไหม้เผ่านการระเบิดของแก๊สคอมมิชชั่นอยู่ที่23นะครับส่วนขนส่งสินค้าทางทะเลรู้ไหมคอมมิชชั่นเท่าไหร่ใครเราได้บ้างมเพิากกว่าครบอ่ะมากกว่าครบอปันเศษเดียวเท่าไหร่เลยสามอ็ะมากกว่าครบว่าล้เสียจตรงตอบประมาณเนี้ย คอมมิชชั่นของขนส่งทางทะเลอยู่ที่สิบสานะครับรับจริงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนสอบให้เขียนสิบสานะครับคอมมิชชั่นของขนส่งทางทะเลจะมากกว่าพรบรแค่ปเปอร์เซ็นต์เดียวพร,บราบตะเกียที่ตอบตอบถูกพรบอรคอมมิชชั่นอยู่ที่สิบสองหรือค่าบรรจุค่าในหน้าอยู่ที่สิบสองนะครับรับจริงสามสิ5ี่สิบสี่สิบห้าไม่ว่ากันแต่ตอนทำข้อสอบถามว่าพราบค่าบร็จเท่าไหร่ต้องตอบ1ิ นะครับอันนี้คือตามขระสอบนะส่วนถ้าสมัครใจหรือประเภทหนึ่งสองสามสี่ห้าคอมมิชชั่นอยู่ที่สิบแปดนะครับหรือค่าเรคอยู่ที่สิบแปดเปอร์เซ็นส่วนเป็นตล็กทั้งหลายแหละคอมมิชชั่นอยู่ที่สิบแปดเวลาดูง่ายเลยว่าแบบไหนที่เรียกว่ากลุ่มมาทานเป็ดตล็กก็คือประม,มาทันที่อย่างเวลาเราเจอแพ็กเกจที่เขียนว่าประกันไฟหรือพวกเอ่อสม,ยมัยโฮมนะครับพวกนี้พอเราอ่านปุ๊บออกมาน่าจะเป็นประกันบ้าน อะคีไพรแต่พอไปดูในเรื่องของความคองปุ๊บมันมีโจรกรรมด้วยมีความรับผิดต่อคนภายนอกด้วยมีประกันกระจกด้วยพวกนี้มันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่ประกันไฟอย่างเดียวละมันคือเป็นตล็จนะครับคอมมิชชั่นอยู่ที่18นะครับตรงนี้ถ้าเกิดออกสอบนะทำได้อยู่แล้วแต่ขอให้จำได้นะครับตัวที่ออกบ่อยเนี่ยเจอบ่อยก็คือคำตอบอถามง่ามากแ้วก็จะตอบแบบประมาณสามสิบอันนั้นคือรับจริงล้วนเลย นะครับโอเคตัวนี้ก็มีแบ่งในเรื่องของน้ําหนักออข้อสอบบอกไว้ว่าออสอบแต่ละเรื่องเท่าไหร่คะแนนเท่าไหร่แล้วก็ต้องผ่านเท่าไหร่นะครับก็ให้น้ําหนักกับเรื่องของกฎหมายเยอะหน่อยละกันนะครับมาดูในเรื่องขอจงจรรยาบรณจรรยาบรณของญาตเลยละกันว่าจัรยาบรนเท่าที่สอบมาเนี่ยไม่ยากมากนะครับไม่ยากเลยลองมาดูข้อสอบจรรยาบรณแล้วตะกีก้ที่เห็นจัรยาบรณที่บอกว่ามีเก้าเท่าออทีครับอันนี้เป็นใบห,หน้าดีบุคคลข้อ,อ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยอ่านไปก็ช่วยไม่ค่อยได้เยอะเพราะข้อสอบของวินาสภัยมันจะไม่เหมือนประกันชีวิตประกันชีวิตจะมีท่าทางให้แต่วินาสภัยจะไม่เกี่ยววิาสภัยตอบสิ่งที่ดูและเป็นคําตอบที่ดีที่สุดแล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดหมายถึงมันมีข้อหนึ่งนะที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวแทนเป็น้บัตรทครดิ แต่ว่าเป็นตัวแทนที่ดีมากกับลูกค้าบริการดีไม่มีปัญหากับลูกค้าในเรื่องของการรับประกันภัยแต่มีปัญหาส่วนตัวคือบัตรเครดิตติดหนี้ถามว่าข้อเนี้ยข้อนี้เขาก็จะถามประมาณว่าตัวแทนคนนี้ยมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าคิดว่ามีหรือไม่มีเรื่องของงานไม่มีปัญหามีปัญหาในเรื่องเดียวกัเรื่องส่วนตัวคิดว่ามีหรือไม่มีอ่าข้อเนี้ยตอนที่พี่ตอบพี่ก็ตอบว่าไม่เกี่ยวแต่ พอไปดูข้อสอบข้อสอบบอกว่าเกี่ยวสิ่งที่ดีที่สุดที่ตัวแทนครจะมีก็คือในเรื่องของระเบียบว,นนวินัยรวมกระทั่งเรื่องของส่วนตัวด้วยนี่คือการสอบตอบแนวข้อสอบของจัาบรณตอนนั่นะตอนแรกตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่าเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเพราะเรื่องงานดีทุกอยาก่างไม่มีปัญหากับลูกค้าเป็นเป็นแต่เพียงปัญหาส่วนตัวเท่านั้นแต่ว่าพอพี่ไปคุยกับเจ้าหน้าที่สมาคมเขาบอกว่าถ้าให้ตอบข้อนี้จริงๆเพราะมันเฉลอยออกไปอีกข้อนหนึ่ง เขาจะมองในภาพของถ้าเป็นความจริงแล้วเนี่ยตัวแทนที่มีปัญหาบาฤฤฤฤัตรเครดิตแล้วลูกค้ารู้คิดว่าน่าขัดความน่าเชื่อติดเ่ยคือตอนนี้เอาความเป็นจริงมาก่อนนะ<ม>วิธีการสอบจราบแล้วถ้าตัวแทนเอาเงินเป็นรักษาแม่ยงงเนีนะ้ยอ๋อก็พี่ต้องบอกนิดนึงว่าอันนั้นเป็นเรื่องของออส่วนตัวนะค,ะะนครับถามว่าขัดจราบไหมขัดเรื่องของอาชีพเราเราเก็บเงินมาเงินเราต้องส่งบริษัทแต่แต่ท่านคุณว่า เงินรักษาแม่แต่ถึงที่จ่ายก็คือจ่ายครบถ้าท่านนี้ถือว่าขาดที่บอกเลยว่าขาดถือว่าโยงรู้ไว้ว่าพระโจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่าเอาเงินแต่แย่ว่าถ้าโจทย์ถามว่าเนี่ยเก็บเบี้ยของลูกค้ามาแล้วเอาเงินไปรักษาแม่ถามว่าขาดจราบันไหมที่ตอบเลยว่าขาดเพราะเขากําลังโยงให้เราไปเห็นว่าเงินที่ลูกเอาไปรักษาแม่คือเงินเบี้ยของลูกค้า เนี่ยเขาเขาไม่ได้หลอกอะไรมานะเพียงแต่เขาบอกว่าหน้าที่ของตัวแทนคืออะไรนะขายประกันเก็บเบีย้ยส่งบริษัทไม่ใช่ขายประกันเก็บเบีย้ยเอาเงินไปรักษาแม่เนี่ยเขากําลังชี้เห็นว่าก้อนเงินที่เก็บมาเนี่ยมันคือเบีย้ยประกันภัยข้อนี้บอกเลยว่าต้องตอบว่าค่าค่าจัรยาบัณของตัวแทนเองนะแล้วก็โจทย์ของจรรยาบรณอีกตัวหนึ่งที่เจอโจทย์มันจะยาวมาก ยาวจานนะฮะน่างงนะคือน่าผ <c oughs> ัดใจจริงไม่จะยาวไปไหนห้าหกบรรทัดเกือบทุกข้อเลย <c oughs> จะบอกอย่างนี้ว่าเวลาอ่านโจทย์เนี่ยโจทย์จัรยาบาณมันจะเป็นอย่างนี้สมมุติว่ามันกําลังพูดถึงใครให้เราเอาคนนั้นเป็นตัวแรกสมมุติว่ามันมีอยู่ตัวอย่างอันหนึ่งในในเอเป็นตัวแทนแล้วก็ไปชักชวนเพื่อนมาขายประกันโดยที่สอนอาชีพเขาแล้วก็ให ในดีเนี่ยไปขายประกันคือเราเป็นลูกค้าเราก็เลยสอนในในใน,ในดีเสร็จปุ๊บอ่ะพอมีลูกค้าปุ๊บเราก็ให้ในดีไปฝึกไปจบลูกค้ารายนี้มานะครับในดีก็ไปทํามาพอจบได้เราก็ให้คอมมิชชั่นนะครับประมาณพันหนึ่งสำหรับแต่ละเคสเสร็จปุ๊บวันดีคือดีในดีเห็นว่าเฮ้ยจบประกันเนี่ยหรือไปขายประกัน,นมันไไม่ยากก็เลยคิดว่าไปสอบบัตรเองพอสอบเสร็จปุ๊บก,ก็มาเปิดบัตรกับบริษัท โดยที่ยังไม่บอกนายเอนะแล้วนายเอก็ยังส่งลูกค้าให้เหมือนเดิมก็เลยไปจบการขายกับลูกค้าของนายเออ่าแล้วก็กลับมาบอกนายเอว่าลูกค้าไม่ทำแต่จริงๆลูกค้าทำเรียบร้อยแล้วล่ะ<ม>เขาก็ไปเข้างานตัวเองอย่างเงี้ยเขาสอบจะถามวา่าผิดจันดาบอะหรไหถูกหรือผิดผิดอยู่แล้วแต่มันไม่ง,ง่ายอย่างนั้นคือผิดผิดกับใครผิดกับนายเออ่าหรือผิดกับบริษัทก็สอบ,บอไี้เลยนะ กอไก่ผิดจัญญาบานกับในเอสองผิดจัญญาบานกับบริษัทคิดว่าผิดกับใครเวลาโจทย์ถามอะไรให้กลับไปตอบโจทย์ก่อนต้องผิดกับในเอก่อนแล้วถึงจะมาผิดกับบริษัทข้อนข้อสอบแปบนี้คือคือถามว่าเอถูกไหมก็ไก่ก็ถูกขอไขก็ถูกผิดกับในเอด้วยผิดกับบริษัทด้วยนะครับแต่โจทย์กำลังพูดถึงในเอให้โยงกับในเอก่อนนี่คือข้อสอบจุดตราง จริงๆยากมันไม่ได้ยากนะแต่คือเรารู้สึกว่าโอ้พอเห็นโจทย์แต่ละข้อมันจะเดียวไปไหนข้อหนึ่งห้าบรรทัดหกบรรทัดเจ็ดบรรทัดก็ทีนี้เขาให้เราถักตัวนั่นเองนะครับเรื่องของจรรยาบาณอันนี้เป็นข้อสอบจากตัวเว็บของเออเลยนะซึ่งจริงๆถามว่ายากไหมตอนหลังไม่ยากแล้วนะเนี่ยเราดูนายไมตรีเป็นนายหน้าประกันมี่ราบมีนสภัยได้แนะนําให้นายไข่ทำประกันประเภทหนึ่งเท่านั้นที่ทราบว่ารถของนายไข่เพิ่งเสีย จากเหตุเก <mile> ิดเหตุอุบัติเหตุไปเฉียรถไม้มาโดยไม่แจ้งให้บริษัททราบว่ารถไม่เกิดเหตุถามว่าในไม่ตีเป็น์ราย้านน่าสะายที่ดีหรือไม่ไม่ดีคนนี้ตอบง่ายมากเลยคือไม่ดีตอบข้อก็ได่เนี่ยจริงๆข้อสอบของจันหรัาบันง่ายนะตอนหลังนะรู้สึกง่ายขึ้นเยอะเลยนะโอเคหลังจากนั้นแล้วขอข้ามเลยนะเดีนจังหวัดบันเราค่อยมาว่ากันนะครับขอข้ามไปเรื่องของตัวกฎหมาย เพราะว่าทํามาสิบข้อเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ยากแล้วเฉลยมีให้อยู่แล้วครับด้านหลังไม่ต้องกลัวนะครับถรัฐธรรมนยวจะกลับมาเฉลยให้เรามาในเรื่องของกฎหมายดีกว่าตัวกฎหมายเป็นตัวที่อยากให้ทําให้ได้เยอะที่สุดนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าดนยเรื่องของผู้สัญญาพอขึ้นเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ให้มีถึงออกมันกำลังจะถามเกี่ยวกับบุคคลในสัญญาประกันภัยบุคคลในสัญญาประกันภัย สัญญาต้องมีผู้สัญญาแค่สองสัญญาจะต้องมีผู้สัญญาสองฝ่ายแต่บุคคลที่เกี่ยวข้องในสัญญาประกันภัยมีได้ถึงสามคนผู้เอาประกันภัยผู้รับประกันภัยแล้วก็ผู้รับประโยชน์เน้นอีกหนึ่งผู้รับประโยชน์จะมีหรือไม่มีก็ได้กรมธรรม์รถยนต์ถามนิดนึงว่ากรมธรรม์ยึดรถยนต์ถ้ารถซื้อเงินสดรถคันนี้ซื้อเงินสดต้องมีผู้รับประโยชน์ไหมรถคันนี้ซื้อเงินสดเลย เราเอาเงินเราซื้อทั้งค้อนเลยห้าแสนจำเป็นต้องมีผู้รับผลประโยชน์ในหน้าตารางกรมทันม์ไหมไม่จําเป็นไม่ระบุยังไงเวลารถหายก็ต้องจ่ายผู้อ,อุทธรณภัยแต่ถ้ารถคันนี้เช่าซื้อธนาชาติต้องมีผู้รับผลประโยชน์ไหมม,มีพอต้องมีผู้รับผลประโยชน์เพราะเราไปกู้เงินธนาชาติถามว่าเรามีส่วนได้เสียในตัวรถคันนี้ร้อยเปอร์เซ็นเต็มไหมไม่ร้อยไม่ร้อย เราส่วนใหญ่ก็คือดาวแค่สิบเปอซใช่ไหมครับเราไม่จาเป็นต้องมีส่วนได้เสียในทรัพย์สินที่มาทาประกันภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแต่ขอให้มีส่วนได้เสียอันนี้คือเรื่องรดนะเรื่องของบ้านถ้าเป็นบ้านโอเคมันง่ายซื้อบ้านมาเงินเรากู้แบงค์แบงค์ก็เป็นเจ้าหนี้อันนี้พูดถึงผู้เช่าดีกว่าถ้าเรามาเช่าตึกหลังนี้สมมติว่าไม่ใช่ตึกที่ซื้อสดเรามาเช่าเขาต่อเพื่อเปิดท,ทําธุรกิจ ถามว่าเรามีส่วนได้เสียในตึกหลังนี้ร<ม>้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไหมมันชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่เจ้า<ม>ของ,งแต่ถามว่าเราเอาตึกหลังนี้มาทําประกันได้ไหมได,ได้ส่วนใหญ่แล้วเวลาทําประกันไทยบริษัทประกันไทยก็จะรับประกันไทยในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ซักสินภายในสิบปลูกซ้าตัวที่เราไม่ได้รับประกันไทยหรือตัวที่เราไม่ได้ให้ประกันไทยกับผู้เช่าก็คือตัวตึกตัวอาคารท่านเ้นเองเสริมไปอีกนิดนึงในกรณีที่เผอิญว่าตึกนี้มันบิ้วมา สมมุติว่าตึกราคาเนี้ยไม่ต้องตึกราคานี้ก็ได้สมมติว่าตึกเนี้ยเราดูลลออดินเข้ามาเจ้าของหม้อเนี่ยตอนที่ซื้อมาสิบล้านพี่ตกแต่งไปประมาณสองล้านตึกหลังนี้ต้องทําประกันในทุนประกันภัยที่สิบสองล้านผู้เช่าวันนี้มาเช่าทําธุรกิจมีสินค้าของตัวเองประมาณหนึ่งล้านพวกเฟอร์นิเจอร์ทรัพย์สินที่จะมา,มาทําธุรกิจถามว่าเวลาเรารับประกันภัยอ่าหรือไปแจ้งหาประกันภัย เวลาเกิดไฟไหม้ที่มาทั้งทั้งเป็นเนี้ยเจ้าของควรจะได้ที่สิบล้านหรือสิบสองล้านสิบตอบเลยว่าสิบอ่ะในเมื่อเขามีบิวามาอีกสองล้านบริษัทประกันภัยไม่สนใจเราถายบิวไม่บิวบริษัทสนใจแต่ว่าเนี่ยทรัพย์สินภายในสิ่งกุางที่มีการตกแต่งบิวอินขึ้นมาเนี้ยเท่าไหร่เขา,า,าบอกว่ามีการตกแต่งไปสองล้านเวลาเกาะในไบแอปเราจะไม่ได้สนใจหรอกว่าอ่าเป็นของ เป็นของเจ้าของเราสนใจแต่ว่าตัวตึกให้เจ้าของอย่างเดียวสิบล้านส่วนเฟอร์ทั้งหมดให้กับผู้เช่าส่วนเขาจะไปตรงกันเองว่าเฮ้ยตอนนี้ผมผมผมให้เช่าเลยผมวิวมาสองล้านอันนั้นเป็นสัญญาที่เขาจะต้องทากันต่างหากอยู่แล้วแต่เรื่องของประกันภัยจะไม่ยุ่งเลยจะไม่ได้เข้ามาดูว่าโอ้ตึกสิบล้านนี่เป็นของเจ้าของเจ้าของมีบิวอีกสองล้านอันนี้ก็เป็นของเจ้าของเราไม่ทำอย่างนั้นมันมวุ่นวายเราแยกชัดเจนเลยนะครับผู้เช่าก็คือ จะได้จะได้ความคล่องในเรื่องของตัวทรัพย์สินแล้วก็เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ตะกูลต่อทั้งหมดตั้แต่กิดตั้งตึงตาภายในสถานที่ที่ประกันภยัยนะครับก็อยากจะให้เห็นว่าคู่เช่าเองก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียร้อเเซ็เต็มแต่ก็เอาตึกหลังนี้มาทําประกันภัยได้ถูกไหมอีกอันหนึงอันสุดท้ายกรมมาทันอุบัติเหตุเอ่อถ้าเกิดเรามีลูกลูกเราอายุไม่ถึงของประกันภัยน่าจะสิ สิบแปดสิบแปดถ้าสิบแปดเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่บรรลุวิติภาวะแลนะถ้าลูกเราอายุแค่สองขวบถามว่าเราทรํกการประกันบัติเหตุให้กับลูกเราได้ไหมได้อยู่แล้วเพราะเราต้องไปจุดนำให้เพราะลูกเรายังเซ็นอะไรไม่ได้นะครับเรา,เ,าเป็นคนทําประกันภัยให้กับลูกลูกซื้อประกันภัยเสร็จปุ๊บถามว่าเรามีส่วนได้เสียในลูกของเราไหมมีอยู่แล้วเพราะลูกเราอายุยังไม่ถึงสิบแปดแต่ถ้าเกิดลูกเราวัานนี้อายุยี่สิบห้าแล้ว ถามว่าเรามีส่วนได้เสียในเขาไหมไม,ไม่จําเป็นเพราะลูกเราเองไปทํากรมธรรม์เองได้หมดนะครับก็แปลว่าพ่อแม่ก็มีส่วนได้เสียนะครับแต่ไม่จําเป็นต้องเป็นเต็มร้อยนะครับก็อยากขยกให้เห็นว่าพ่อแม่ก็สามารถเอาประกันพีเอให้กับลูกได้นะครับแต่ไม่จําเป็นจะต้องมีส่วนได้เสียเต็มร้อยเปอร์เ็นในตัวของลูกเพราะวันหนึ่งลูกอายุครบสิบแปดเขาก็ทาเองได้นะครับ ที่ยกตัวอย่างก,ก็คืออย่างที่บอกแหละอยากให้เห็นว่าผู้รับผลประโยชน์เนี่ยจะมีหรือไม่มีในกรมธรรก็ได้เน้นนะบุคคลที่เกี่ยวข้องมีสามคนผู้ประกันภัยผู้รับประกันภัยแล้วก็ผู้รับประโยชน์เดีนะะ๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะทําให้เราสับสมตรงนี้นะครับก่อ,อนที่จะผ่านไปมันมีอันหนึ่งที่ก็สอบอ้บอมๆบอกผู้ประกันภัยเขาชอบถามว่าผู้ประกันภัยมีหน้าที่อะไรส่งเบี้ยเบี้ยที่ส่งเป็นหน้าที่ของใครผู้ประกันภ<ๆ>ันยนะครับ เงินที่เงินที่ส่งเรียกว่าอะไรเบี้ยประกันภยัยเบี้ยประกันภัยที่ส่งส่งอยู่ในรูปของเงินไอ้ขอ้ขอหนึ่งข้อสองเนี่ยไปเปิดคู่มือของคอรมีอยู่ประมาณส<ป>ิบห้บาคอคือสองร้อยทนเนี่ยจะถามอะไรกันเยอะแยะแต่ถามไปถามมาก็คืออยู่แค่นี้เองเนะครับส่วนผู้รับประกันภัยใดก็คือคนที่จะตกลงที่จะชดใช้ค่าสินใหม่เวลาเกิดความเสียหายขึ้นมาจ่ายค่าสินใหม่เราจ่ายค่าสินใหม่ในรูปของอะไรก็รูปของเงิน เน็มาขานสักไปสักมาแค่นี้เองนะครับข้อสอบไม่มีอะไรเลยนะครับอ่บุคคลที่ไม่เกี่ยวก็คือผู้ําประกันภัยนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องในสัญญาประกันภัยส่วนวัตถุที่เอาประกันภัยได้วันนี้นะครับอ่เราเห็นจัดรูปแล้ววัตถุที่เอาประกันภัยได้น่าจะมีอะไรบ้างจัดรูปภาพมีอะไรบ้างครับวัตถุที่เอาประกันภัยได้กระจบหรือเรียกว่าทรัพย์สินทรัพย์สินอ่าเอาประกันภัยได้แล้วมีอะไรครับที่เอาประกันภัยได้ ถ้าที่เราดูในภาพเอาภาพแรกก่อนอ่ะ,อะเอาง่ายๆตัวตึกเนี้ยก็คือตัวทรัพย์สินเอาประกันภัยไดม้มีอะไรครับที่อยู่ในภาพถูบคนที่ยืนยนเนี่ยคนพวกนี้ก็เอาประกันภัยได้นะครับอ่ะแล้วอันเนี้ยที่เห็นเป็นโลโก้ของพวกนี้ยมันคือห้างนะครับเราเอาประกันภัยอะไรเกี่ยวกับห้างห้างทรัพย์สินนะครับที่เขาทำประกันภยัยเราทำประกันภัยในเรื่องของอ่ะจะบอกไ่าอย่างนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่เราจะไม่ค่อยรู้นะครับวัตถุที่เอาประกันภัยได้ในที่นี้หมายถึงหนึ่งบุคคลนะครับสองทรัพย์สินสามความรับผิดต,ตามกฎหมายห้าง,ง,งทุกห้างพวกนี้จะต้องทําประกันภัยความรับผิดตามกฎหมายที่เราเห็นข่าวที่ว่าเด็กโดนอะไรนะโดนบอะไรเลือดหนีนั่นน่ะเป็นความรับผิดของห้างนะครับห้างก็จะต้องทําประกันภัยในเรื่องของความรับผิดตามกฎหมายตัวนี้เป็นตัวที่เราจะลมกัน เวลาเขาสอบถามวัตถุที่เอาประกันภัยได้บอกเลยตอบถูกทุกข้อถ้าถามวัตถุแต่มันจะมีโจทย์อีกอันหนึ่งเขาจะถามว่าประกันโดยทั่วไปมีกี่ประเภทประกันภัยโดยทั่วไปมีอยู่แค่สามประเภทเกี่ยวกับตัวบุคคลเกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับความรับผิดต่อบทนะครับเดี๋ยวอย่าอย่างเดิมนะประกันภัยโดยทั่วไปมีสามประเภทแต่มันจะมีข้อสอบอีกข้อหนึ่งถามว่าประกันภัยในประเทศไทยมีกี่ประเภท สี่ประเทศที่อยู่ในเอกสารหน้าแรกรถยนต์ขนส่งทางทะเลประกันรถยนต์ประกันขนส่งทางทะเลประกันอุทิศภัยแล้วก็ประกันเบ็ดตะเดเนี่ยคือประกันในประเทศไทยมีทั้งหมดสี่ประเภทแต่อันนี้ถามว่าประกันไทยโดยทั่วไปอันนี้อย่าลืมนะความรับผิดตามกฎหมายเวลาถามถึงการประกันไทยโดยทั่วไปสัญญาประกันไทยสัญญาประกันภัยถือเป็นสัญญาทางแพ่ง สัญญาสำเร็จรูปสัญญาลงในมือชื่อฝ่ายเดียวสามารถบังคับฟ้องร้องได้ถ้าไม่ดะเป็นสัญญาทางแข่งเวลาเราทําประกันวินภาสภายเวลาเกิดเหตุมันจะชดใช้ในรูปของตัวเงินเงินเท่านั้นสัญญาทุกกรมธรรมเนียไม่ว่าจะเป็นอาคีไทยรถยนต์ขนส่งทางทะเลเป็นตะเลเวลาเกิดเหตุมาเราจะชดใช้ความรับผิดหรือชดใช้ความเสียหายด้วยเรื่องของเงินเงินนะครับมันก็คือเป็นเรื่องของสัญญาทางแพง่งฟ้องร้องกันทางแพ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทาให้เราได้รับความเสียหายไม่มีเงินจ่ายอันนี้พอเกิดเหตุยิ่งอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราเรียกร้องเขาเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเขาขายทรัพย์สินไปก็ยังไม่พอกับค่าสินใหม่ที่ต้องจ่ายเรานะครับเจ้าหน้าที่จะดาเนินการเป็นคดีอาญาไม่ใช่สัญญาอาญานะสัญญาอาญาไม่มีหลายคนบอกว่า,าสัญญาประกันภัยถือเป็นสัญญาทางแพง่งแต่ถ้าชดใช้ในรูปของตัวเงินไม่ได้ เป็นสัญญาอาญาผิดสัญญาอาญาไม่มีมีแต่คดีอาญานะครับสัญญาสําเร็จรูปเนื่องจากโรกการทั้งนี้เป็นโรกการที่ออกโดยบริษัทประกันภัยบริษัทจะต้องยื่นหน้าตารางแบบรายการกับรายการเดียนนะครับเราถือว่าเป็นสัญญาสําเร็จรูปที่ออกโดยบริษัทนะครับแล้วก็ลงในมือชื่อฝ่ายเดียวบริษัทสามารถลูกค้าสามารถเอาโบรมการไปบังคับฟ้องร้องได้นะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเราขายประกรันเราได้กรมธรรม์มา,มาเอาไปให้ลูกค้าลูกค้าจําเป็นต้องเซ็นชื่ออะไรในกรมธรรม์ไหมส mm hmm. ังเกตดีๆลูกค้าเคยมีต้องเซ็นชื่อไหม mm hmm. ลูกค้าเขาเซ็นส่วนใหญ่เขาคือเขาเซ็นใบรับกรมธรรม์เหมือนกันคนประกันชีวิตทุกวันนี้นะขายมาสามสิบสี่สิบปียังเข้าใจว่าพอได้กรมธรรม์ปุ๊บเอาไปให้ลูกค้าลูกค้าต้องเซ็นชื่อในกรมธรรม์ผมถามเขาว่าจริงๆนั่นแหลมีประกันชีวิตเนี่ย กรมธรรม์ไหนก็ตามแต่ที่มีในประเทศไทยมันไม่มีกรมธรรม์ไหนเลยนะที่ลูกค้าต้องไปเซ็นชื่อนะครับที่เราเซ็นชื่อคือเซ็นใบรับกรมธรรม์ท่านเองจะเข้าใจดนะครับสัญญาตรงนี้ก็คือหน้าตารางกรมธรรม์ตรงน,น,รงนี้เป็นการลงลายรือชื่อฝ่ายเดียวโดยกรรมการผู้มีอำนาจของบริษัทประกันภัยสองท่านแล้วก็สแตน์ญญาตาบริษัทนะครับลูกค้ารับกรมธรรม์ไปถ้าเกิดบริษัทไม่จ่ายค่าสินไหม,มก็ไปฟ้องเรานะครับก็คือสามารถ บรรทัดฟ้องร้องถามกฎหมายได้อันนี้คือสัญญาประกันภัยถึงเป็นทั้งสามแบบนะครับหรือตอบถูกทุกข,อข้อส่วนประเภทของสัญญาสัญญาลักษณะนี้ในเรื่องของกรมธรรม์ประกันภัยถือเป็นสัญญาการตอบแทนมีการตอบแทนซึก้อขารกันลูกค้าให้เงินบริษัทบริษัทก็ให้ค่าสินไหมก็คือชดใช้ในรูปของตัวเงินเวลาเกิดความเสียหายสัญญาต้องมีอาศัยหลักสุจริตใจอย่างยิ่งเนื่องจากกรมธรรม์ของประกันวินาศภายัยไม่ใช่ทุกกรมธรรม์ที่ ไม่ใช่ทุกกรมธรร์ที่จะต้องถ่ายรูปอย่างเช่นกรมธรรอาคีภยัยเราเคยไปถ่ายูายบ้านลูกค้านะ <S <S น้อยมากเมูลค่า20ล้าน30ล้านบางทีไม่ถ่ายก็ได้นะครับก็แล้วแต่นโยบายการรับงานของบริษัทประกันภัย,ยนะครับทําไมพอเราไม่ไปถ่ายรูปปุ๊บแล้วทาไมถึงออกกรมธรรได้ก็เราอาศัยหลักสุดสิดใจกันก็คือให้ลูกค้าเกาะใบประกันภัยแถลงมาแจ้งของ้อมูลมาแล้วเราก็เอามาดูว่าลูกค้า แจ้งตามความเป็นจริงหรือเปล่านะครับณวันที่แจ้งแล้วก็เราก็จะดูเพิ่มเติมว่าแล้วสถานที่ที่เอาประกันภัยเนี่ยอยู่ในเขตอันตรายหรือเปล่าถ้าทุกอย่างดูแล้วไม่อยู่ในเขตอันตรายและไม่มีความเสี่ยงบริษัทประกันภัยก็รับประกันภัยโดยออกขอมปรรม์เก็บตังค์เลยโดยที่ไม่ไปดูสถานที่ที่เอาประกันภัยเลยนะครับเวลาเกิดเหตุทําไงนล่ะลูกค้าบอกว่าบริษัทไม่เคยมาถ่ายแล้วบริษัทจะรู้ได้ไงว่าตัวเนี้ยบริษัทจะจ่ายหรือไม่จ่าย เวลาเกิดเหตุแล้วจะเข้าไปดูสถานที่เดียกว,วันภัยว่าลูกค้าเรียกร้องค่าสิทธิ์ใหม่อะไรเราก็ไปดูว่ามันอยู่ในทุนประกันภัยหรือเปล่าถ้าอยู่เราก็ใจ่ายให้ในะครับก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดไปดูแล้วเรามองว่าเออลูกค้าน่าจะลูกค้าน่าจะไม่ได้พูดความจริงเราก็จะปฏิเสธลูกค้าด้วยการใช้หลักสุดริตใจว่าลูกค้าไม่ได้ปฏิบัติตามหลักสุดสุดสุิตใจก็คือไม่ได้ถแถลงข้อความจริง หรือ,อปกปิดข้อที่จริงหรือบางกรมธรรม์อภิภัยที่ออกไปี่ยจะมีข้อรับรองติดไว้ว่าลูกค้าห้ามทําการบางอย่างในสถานที่ที่เอาประกันภัยอย่างเช่นถ้าเป็นโชว์รูมรถยนต์กรมธรรม์ที่คุ้มครองเกี่ยวกับโชว์รูมรถยนต์เราจะมีติดข้อรับรองว่าห้ามปกกระกอบชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับไฟฟ้าหรือห้ามมีการข้นสีภายในสถานที่ที่เอาประกันภัยแต่พอเราเข้าไปตอนวันที่เกิดเหตุเพิบโอ้โห เครื่องคนสีตั้งเครื่องมาเลอร์เลยนะครับมีห้องอบพุนสีชัดเจนไอ้อย่างเงี้ยบริษัทสามารถปรับรีเซ็ความคงองได้เพราะเราถือว่าลูกค้าไม่ปฏิบัติตามข้อรับรองที่ติไว้อยู่ในเงื่อนไขกรมธรรนะคร <c oughs> ับเราก็ต้องเอาข้อต่อสู้มาสู้กันแล้วก็อันสุดท้ายอ่เป็นสัญญาที่ต้องมีหนังสือลงรายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดจึงจะมาคำฟ้องรองได้ประเภทของสัญญาข้อนี้ตอบทุกข้อเราไมครับ <c oughs> โมคียกรรมมีใครเจอเข้อสอบโมคียกรรมมั้งเจอไหมอ่ะบอกได้เลยนะถ้าเกิดครั้งหน้าเจอเข้อสอบโมคียกรรมสิ่งที่ง่ายที่สุดคือโจทย์ถามอะไรไม่รู้แหละแต่ช้อยกวงไกไ่กรือไข่ปลาฟามงูมีโมค่าโมคียะแล้วอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่ต้องอ่านโจทย์ก็ได้ประหยัดเวลาไปสักสามสิบวิต่อโมคียะแล้วถ้าว่างๆก็กลับมาอ่าโนโจทย์างได้เนี่ย,ย,เ,ยเพราะว่าหลังจากทำข้อสอบมาแล้วเนี่ยได้คู่มือประมาณยี่สิบห้าข้อ ตอบโมกียะเกือบทุกข้อไม่มีตอบโมฆะเลยนะถึงบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องของแต่คาถามจะเป็นอะไรให้ตอบไปเลยข้อโมกียะนะครับนะอันนั้นคือสิ่งที่ถ้าเราเจอในข้อสอบนะโอเคหลังจากเราเจอข้อสอบชุดนั้นก็ถือว่าง่ายให้ตอบโมกียะแต่ถ้าเกิดเขาถามความหมายของโมกียะตรงๆว่าโมกียะหมายถึงอะไรโมกียะหมายถึงการก,าร,กระทาที่บังคับใช้ได้ตามกฎหมาย ให้เราจำหนึ่งนก็ได้โมคิยะโมคิยะแปลว่ามันมีคําว่าภาษาอังกฤษตัวนี้ในคํานี้คือคําว่าคีย์โมยะไปหนึ่ไม่ออกภาษาอังกฤษคําว่าคีย์ให้นึกเลยว่าโมคิยะกรรมคีย์คือกุญแจแปลว่าเรามีกุญแจอยู่ดอกหนึ่งเวลาทำประกันภยัยปุ๊บเขาให้หน้าจารึกบัตก็เหมือนให้กุญแจเรามาถือกรมธรรม์เสร็จปุ๊บให้รู้เลยว่าวันนี้สถานที่ที่เอาประกันภยัยหรือทรัพย์สินที่เอาประกันภยัย เรามีกุญแจดอกนี้และมีไว้เพื่ออะไรหรือมีหนารร้าตารางกรมธันอันนี้ไว้ละเพื่ออะไรเพื่อที่จะเรียกร้องค่าสิทธใหม่เวลาเกิดเหตแปลว่ายังไงก็ตามกรมธรรม์ฉบับนี้บังคับใช้ได้ตามกฎหมายแน่นอนเอา